ลูกเพิ่นอยู่หมู่ 4 หลานข่อยนะ
ทะเบียนบ้านบ่
เออ ทะเบียนบ้านเพิ่นอยู่หมู่ 4 ก็สั่งก็ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มา
สวัสดีครับก่อน ชั่งน้ำหนักก่อนค่ะ
ดูชื่อ ดูชื่อ ดูชื่อ
ชั่งน้ำหนักก่อนค่ะ
พูดมาไม่หลับ
ชั่งน้ำหนัก
โอ้ย 10 โล โอ๊ะ แทงปากกันเลยหมอ
ใช้บ้านเลขที่หยัง
ฮะ
226 นะ
อ๋อ อันนี้ผม
นั่งลง
226
หมอหน่อยบ้านเลขที่เท่าไหร่
พิมพ์ออกมาชั่งน้ำหนัก
ก็ยังว่า 226
พิมพ์
ได้ 10 กิโลนะคะ
ถ้าไม่มีเขียนเอาเลย
ยังก็เพิ่มแล้วแถมว่าไปสั่งอยู่อนามัยเก่าเลย
เออ
นักขึ้น
เออ ขึ้นโลนึงเลยบ่
2 โล
ได้ เออ เออ อีเปียงมา
เลข 2 มีแค่นี้เดียว
มา มา ปีมบอกมา ปีม มาเร็วๆ ไม่ได้ฉีดยาลูกมา ชั่งน้ำหนักซื่อๆ มาเร็วๆ บ่
ปีม
อีบีมออกมา
มาลูกมา
เอาแม่ประกาศ
จัดการ
มาชั่งน้ำหนักจ้า 226 ยังวะ
ปีมออกมา
เด็กชายสิทธานี่บ่
ไวๆ นี่คือสิไข่นานนี่
เออ
ลุก
ที่เดือนกับบ่หนึ่ง
ลุกออกมา
ลงบ่สาว
มันก็ยาวดังเลยไปไหน
กูก็ย่านคือกัน วัดระบ่อีกคนนึง
นี่กำลังสิสั่ง
มาลูก นี่เด้อ
ถ้าไม่มีเขียนเอาเลย
มาเร็วค่ะ มาเร็วค่ะ
นี่บ่ คนนี้บ่
บ่ เออ มา
ชั่งน้ำหนักก่อนนะ
มาชั่งน้ำหนักค่ะ
ชั่งน้ำหนัก
มาเร็ว
กัญญากรนี่บ่
เอาคืนลูก เออ
กัญญากร เอาลูก
น้ำหนักเท่าไหร่
โอ้ย เบิ่งแน่ไผตาดี
อุ้ย เดี๋ยวดู
18
18 กิโลน้อยๆ
เออ
เออ ลงมานี่ลูก
18.5 ไปหานั่ง 18.5
อันนี้คือวัด
วัดส่วนสูงหน่อยลูก มาวัดส่วนสูงก่อนแล้วคนเก่ง
นี่มายืนนี่
ต้องหาขนมมาหล่อเด็กหน่อยนะแม่ ผู้ใดก็ได้ ประธาน ประธาน หาขนมมาหล่อเด็กหน่อยแม่ วัดแล้วก็ให้ขนมคนนี้แน่
แม่นอยู่ เฮ้ย หน่อยเด้อ ขนมผู้ใหญ่นำเด้อ
เบิ่ง ทีนี้มึงเซ็ตโตให้ลูกมึงได้ ลูกมึงตัวเล็กโตห่อน
อ่ะ ลูกจะพาไปหาหมอนี่
ถอดเสื้อแขนยาวออกได้ลูก ถอดเสื้อแขนยาวออกให้มันระบายแล้วเฮ้ย
แล้วก็ไข้อีเองนี่
เซ็ตโตเอา
ปกติมันสิบ่ค่อยนอน ตอนเช้าจับก่อนมันสิ
เบิ่งหน้ามันก็โหเด็กน้อย
นั่งลง
เอาขึ้นแล้วบ่ลูก
เจ้าบ่ต้องไป ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นก่อนหมู่
เอ้ย ขึ้นก่อนหมู่เลย
ชั่งน้ำหนักส่วนสูงค่ะ เด็ก 0 ถึง 5 ปีจ้า
น้ำหนักเท่าไหร่ลูก
0 ถึง 5 ปี
คนสั่งเหรอ
นั่นดู
10
กิโล
เอาขึ้นนี่ก่อนลูก ขึ้นนี่ก่อน
ลูกกู 5 ปีกว่า
ลองขึ้นไปฟังแม่ ลองขึ้นไปฟัง
อันสั่งแล้ว
คนสั่งแล้ว
อัน 10 โล
5 ปี ถึง 5 ปีสั่งได้
มึงอย่าเพื่อเอื้อยไข่เบิ่งมาซีไข่เพื่ออีกเบิ่ง
เก็บโตให้มันแน่
เก็บโตไว้ทีหลังเอา
<laughs>